ใช่ค่ะ
เกียร์หนึ่งเท่านั้น ห้ามสวน
เกียร์หนึ่ง เท่านั้น
หูอือบอกแป๊กบอกแป๊ก
รถบรรทุกแบบนี้เลยค่ะ
ต้องเกียร์หนึ่งค่ะ
ไม่งั้นหัวทิ่มหัวตำแน่เลยค่ะ
สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
สามหกกิโลเมตรค่ะ
สามศูนย์
สามหกค่ะ
ห้าร้อยเมตรที่ชันที่สุด
ที่ชันที่สุดในโลก
นู่นค่ะ โอ้
ว้าวเขาสวยจ้า
โอ้ แก๊งมอไซค์แว้น อืม
นี่ค่ะอันนี้มันมีตะข่ายคลุมนะคะอันตรายมากเลยค่ะ ห้ามขับไปชนนะคะถึงล้มมาค่ะ นี่ค่ะแบบรถบรรทุกเลยนะคะ
ชันไหมคะ
ชันมากเลยค่ะ เห็นป้ายนี้ไหมคะ สามหกค่ะ
สามศูนย์
สามหกค่ะ
งวดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ออกไปแล้วนะ แน่ใจเหรอ
แน่ค่ะ ระวังนะคะจับให้ดีนะคะ นี่ค่ะฝีมือช้างอีกแล้วค่ะ
เสาไฟหักไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หักเรียบร้อยแล้วค่ะฝีมือช้างแน่นอนค่ะ ดูนะคะว่ามันจะมีขี้ช้างไหมคะ
มีไหมคะ ไอโกรู้จักขี้ช้างหรือยัง
รู้จักค่ะ มันจะ
ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงพื้นราบค่ะ
อือหือ พื้นล่า